ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้อยู่ที่สนาม Spirit โฟร์ บาย โฟร์ นะครับ ก็มาทดลองนะครับกับรถ สอง ยี่ห้อ สอง รุ่นนะครับ ก็คือตัว Omoda นะครับตัว C ไฟว์ EV แล้วก็ตัว Jaecoo นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่คันนี้ก่อนนะ ผมแยกทำเป็น สอง อันนะ จะเป็นตัวที่ขับ on road กับ off road นะครับ เดี๋ยวเรามาพร้อมกันนะอ่ะมาดูกัน Omoda C ไฟว์ นะครับ ก็จอดอยู่ตรงนี้ สอง คันเห็นแล้ว สอง สีนะครับ การดีไซน์อะไรต่างๆของเขานะครับ ตัว Omoda นั้นเป็นค่ายใหม่จากจีนนะครับ แล้วก็เพิ่งจะจำหน่ายตัวนี้เป็นรุ่นแรกเลยนะครับ ตัวนี้นะ ก็มาดูดีไซน์กันต่างๆนะ มีเซ็นเซอร์ให้มีกล้องให้ด้านหน้าเลยนะครับ เซ็นเซอร์ที่เห็นอยู่ตรงนี้มีทั้งหมด สี่ จุดนะครับ แล้วก็มีแผงรังผึ้งข้างในนะ ระบายความร้อนนะครับของตัวแบตเตอรี่ด้วยอะไรด้วยนะครับ ช่วยระบบ cooling ต่างๆนะครับ Daytime Running Light มีมาให้นะครับ ไฟหน้าเป็นแบบคิ้วนะครับ เป็นสี่เหลี่ยมนะครับ เป็น coupe นะ ขออภัยไม่ใช่คิ้วนะ เป็น coupe นะครับ แล้วก็มีตัวไฟลงไฟเลี้ยวอะไรรวมอยู่ integrate อยู่ตรงนี้เลยนะครับ รวมกันไปนะเราเราค่อยๆไล่กันนะครับ ด้านข้างนะครับ เมื่อกี้ขับกันมา ผมเป็นคนนั่งนะยาง ใช้ของ Kumho นะครับ ยางเป็น Kumho ที่เป็นซีรีส์ EV ด้วยนะนะครับเอสตานะครับ ตัว พี เอส เจ็ดสิบเอ็ด EV นะครับ ยางขนาด สองหนึ่งห้า ห้าสิบห้า อาร์ สิบแปด นะครับ ซุ้มล้อนะ ใช้เป็นแบบพลาสติกนะครับ เป็นพลาสติกนะ บังโคลนไว้อยู่ข้างหลังนะครับในซุ้มล้อนะครับ แล้วก็ซับเสียงจากพื้นถนนจากเสียงยางเนี่ยยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเท่าที่เท่าที่ขับนั่งมานะเป็นผู้โดยสารมานะครับ ตัว Omoda นะครับ ตัว ซี ไฟว์ นั้นมีทั้งหมด สอง รุ่นนะ เป็น long range ทั้งหมดนะ แตกต่างกันที่อุปกรณ์ตกแต่งนะครับ ตัวนี้มี roof rack ให้นะครับ ติดตั้งมาเป็นอุปกรณ์มาตรฐานนะในตัวนี้นะ ตัวที่รีวิวอยู่มีซันรูฟให้นะครับ การเข้ารถเป็นแบบ Smart Entry นะ แต่ว่าน่าเสียดายนะ จะมีให้นะครับตัวล็อกเนี่ยเฉพาะคนขับเท่านั้นนะ ไม่ได้เป็นแบบคู่หน้านะ บางทีฝากกุญจงกุญแจไว้ไม่ได้นะ ตัวนี้นะครับ อันนี้เข้ามามีสปอยเลอร์ด้านหลัง มี shark fin นะ ไฟเบรกดวงที่ สาม ที่ปัดน้ำฝนด้านหลังนะครับ มีกล้องหลังให้ด้วยนะครับ เปิดไฟฟ้าไหมเอ่ย เปิดไฟฟ้านะครับ ตัวนี้นะ มีม่านบังสายตานะครับ ตัวนี้ที่วางของนะนะครับ แล้วก็มีที่ห้อยต่างๆ เข้ามามีชุดชาร์จ Emergency ให้ มีตัวปะยางฉุกเฉินให้นะ อันนี้ก็เป็นหนึ่งในตัวของเครือเชอรี่นะครับ มี outlet สิบสอง โวลต์นะครับ มีไฟเป็นแบบ แอล อี ดี มาให้ด้านหลังนะครับ เปิดปิดด้วยไฟฟ้านะครับ หัวชาร์จอยู่ตรงไหนเอ่ย หัวชาร์จอยู่ตรงไหนเอ่ย เราหากันก่อนนะ ผมเจอแล้ว มันจะต้องเข้าไปเปิดในรถครับท่านผู้ชมครับ ไอตัวฝาชาร์จนะ อยู่หน้ารถนะ คุณจะต้องมากดแช่นะครับ ตัวนี้นะครับแช่เสร็จปุ๊บนะครับ ฝาข้างหน้าก็จะเปิดขึ้น นะครับ ตรงนี้ก็เป็นหัวทั้ง Quick Charge แล้วก็ Normal Charge นะครับ ตัวนี้ นะ อันนี้ก็จะเป็นในจุดชาร์จนะครับก็ชี้ให้ดูกัน แต่เวลาปิดนะใช้มือปิดปกตินะครับ ไม่ได้ใช้ไม่ได้ใช้ไฟฟ้านะ กดนะ เฉพาะเปิดเท่านั้นนะครับ อันนี้นะเอามือปิดไป สั้นเนาะทีนี้เราเข้ามาดูภายในรถกันดีกว่า นะครับ ว่ายังไงบ้างอ่ะมาดูกุญแจกันนิดนึงนะครับ เดี๋ยว ปึ๊บ P ปิดนะ ข้อเสียของเขานะครับก็คือ อย่างที่ผมบอกไปนะ Smart Entry จะอยู่แค่ตรงนี้ แต่เขามีกิมมิคเล็กๆ น้อยๆนะ เมื่อกี้ลองดูตอนที่จอดแวะเข้าห้องน้ำกันระหว่างทางนะครับ คุณแค่เดินเข้ามาในรัศมีกุญแจต้องอยู่กับคุณนะ คุณมาเดินในรัศมีปุ๊บเนี่ย รถมันจะปลดล็อกเองเลย เนี่ยไม่ได้จับอะไรเลยนะ มืออยู่นี่นะครับ รถมันจะปลดล็อกเองนะครับ เราสามารถที่จะเดินเข้ารถได้เลยนะครับ แล้วก็คันนี้นะครับ ไม่มี สวิตช์ power on power off นะครับ วิธีการก็คือคุณเปิดรถ ถ้าเกิดมันไม่ on ให้นะ คุณก็ต้องมาเหยียบเบรก ถ้าเกิดคุณเข้าด้านข้างอย่างเงี้ย คุณต้องมาเหยียบเบรกรถไว้ เพื่อที่จะให้รถมัน on run ระบบไว้นะครับ แล้วก็เวลา ปิดนะครับ หรือเวลาลงรถก็คือเข้าเกียร์ P ปุ๊บ กดล็อกรถตัวนี้ไฟมันถึงจะตัดนะครับ ไม่อย่างนั้นแล้วเขาจะ on ทิ้งไปเรื่อยๆนะ ทีนี้เราเข้ามาดูภายในกันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ อ่า อ่าไหนๆแล้วก็ให้ดูกุญแจรถกันนิดนึงนะ ก็สามารถที่จะล็อกรถเปิดรถอะไรต่างๆรีโมทสตาร์ทได้ด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับให้แอร์มันทำงานได้นะ เราก็สามารถที่จะสั่งงานต่างๆได้นะครับ แผงข้างนะ มาดูแผงข้างกันก่อน ตัวนี้เป็นแบบ soft touch นะครับ แบบ soft touch นะ การดีไซน์การออกแบบก็ถือว่าโอเคเลยลำโพงนะครับ ใช้ของ Sony นะ เครื่องเสียงของ Sony นะครับ ระบบไฟระบบควบคุมต่างๆ ไฟตัดหมอกหน้าตัดหมอกหลัง ตั้งเปิดไฟเป็น auto ไม่ได้เป็นบิดนะ เป็นสวิตช์อย่างนี้นะครับ ตั้ง auto ได้แล้วก็ปิดได้นะ เห็นนะ ไฟมันจะขึ้นมาอย่างนี้นะครับแอร์นะครับ ถ้าจะควบคุม นะครับ คุณจะต้องเข้ามาแล้วคุณมาปรับ นะครับ อยู่ที่หน้าจอทั้งหมด นะครับ ระบบแอร์นี่มาปรับตรงนี้ นะครับปึ๊บ นะคุณจะถึงเลือกได้ว่าตำแหน่งอะไรยังไงการตั้งค่า นะครับ ว่าตอนไหนอะไรยังไงบอกคนขับรถต่างๆ มี cooling มีพัดลมที่เบาะให้ด้วยนะครับ ภายในก็ถือว่าหรูหรานะครับ เรียบหรู นะ พวงมาลัยปรับได้แบบไหนบ้างเอ่ย เข้าออกได้ขึ้นลงได้ก็คือพูดง่ายๆว่าสี่ทิศทางนะครับ ตรงนี้มี wireless charger ด้วยนะ ก็คืองานเก็บเขาเนี้ยบมากนะอ่ะรูดปิดอยู่ตรงนี้ นี่ นะครับ เราก็มี เอ ซี มีอะไรต่างๆนะครับ อยู่ตรงนี้อันนี้ก็ปิดนะครับ กดปิดหน้าจอนะครับ โหมดในการขับขี่ต่างๆนะครับ ไฟ Emergency ก็อยู่ตรงนี้ นะครับ ระบบแอร์คือเป่ากระจกนะครับ เปิด เอ ซี กับปิด เอ ซี แค่นั้นนะ แต่ว่าคุณก็ต้องมาปรับพัดลมอะไรต่างๆ หน้าจออาจจะยุ่งยากในหลายๆคนอยู่นิดนึงนะครับ กระจกด้านหน้านะครับ นี่นะ ไฟมีอยู่เป็นสองสีนะ สีขาวกับสีเหลืองนะครับ สามารถปรับได้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ กระจกอ่าไม่กระจกขออภัยอ่าตัวซันรูฟนะครับ สามารถที่จะเหยียบ on ก่อนนี่เห็นไหมรถพร้อมขับแล้วนะ ต้อง on ก่อนก็กระจกก็เปิดได้นะ ตัวหลังคาซันรูฟตัวนี้นะครับ one touch นะ one touch ได้นะครับ ก็เปิดปิดแล้วก็ตัวนี้ม่านก็ดึงเอานะครับ กระจกเป็นแบบ frameless นะครับ มีระบบ เอ ดี เอ เอส ต่างๆ มาให้นะ มีเตือนการชนด้านหน้า มี ยู เอส บี ต่อสำหรับติดกล้องได้นะครับ ไฟนะครับเปิดยังไงเอ่ยออกลองกดตรงนี้นะ ไฟนะแบบ แอล อี ดี นะครับ แผงลายไม้ตัวนี้เป็น Ambient Light ด้วยนะ มีไฟด้วยนะกลางคืนนะครับ หรือว่าเรามืดๆก็ไฟก็จะสว่างขึ้นนะครับ เบาะเก็บของเก็บของในช่องตัวนี้เป็น cooling box ด้วยนะ มีแอร์อยู่นะครับ รักษาอุณหภูมินะครับ ตรงนี้เบาะต่างๆอะไรต่างๆ ก็ถือว่าโอเคเลย แล้วก็มีควบคุมจอปรับแสงปรับอะไรต่างๆได้นะครับ เสียงเตือนได้นะ ระบบความปลอดภัยมีเยอะนะครับ การเชื่อมต่อก็เป็น Apple CarPlay Android Auto เป็นแบบ wireless นะครับ ก็คุณ connect ปุ๊บเนี่ย มันก็จะติด sync แผนท่งแผนที่อะไรคุณเข้ามาได้เลยนะครับ เชื่อมต่อโทรศัพท์ได้ ในตัวรถเองก็ยังมีแผนที่ให้อยู่แล้วนะนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็คือใช้สำหรับรถนี่ มันก็มีระบบอะไรต่างๆ เดี๋ยวค่อยมาดูกันถ้ามีเวลานะครับ จอตรงกลางจอ display ก็จะเป็นดิจิตอลหมดนะครับ ไม่มีเข็มเลยนะครับ เป็นดิจิตอลหมดเลยนะครับ ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ ควบคุมการต่างๆพวงมาลัยก็สามารถที่จะควบคุมอะไรต่างๆ ได้ มีวัดลมยางให้อะไรให้ควบคุมเครื่องเสียงได้ มี Adaptive Cruise Control นะครับ มาให้นะ แล้วก็ควบคุมความเร็วได้อยู่ตรงนี้เลยนะครับ เป็นระบบสัมผัสเอานะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้นะครับ จะมีทั้งหมด สองร้อยห้า แรงม้าอ่าสองร้อยสี่ แรงม้านะครับ แรงม้าที่มีอยู่ที่ สองร้อยสี่ แรงม้านะครับ แล้วก็มอเตอร์เดี่ยวนะครับ มี สอง รุ่นย่อยอย่างที่ผมบอกไปก็คือต่างกันที่ชุดอุปกรณ์ตกแต่งนะครับ ที่เขาใส่มาให้ แล้วก็อื่นๆนะแรงบิดนะอยู่ที่ สามร้อยสี่สิบ นิวตันเมตรนะครับ มอเตอร์นะครับ แบตเตอรี่ไฟฟ้าสูงสุดนี่ หกสิบเอ็ด กิโลวัตต์ per hour นะครับ เคลมเอาไว้ที่ ห้าร้อยห้า นะครับ เอ็น อี ดี ซี นะครับ ระยะทางวิ่งนะครับ ตรงนี้ที่จะมาดูกระจกด้านหลังผมขอเช็คนิดนึงว่าเขาติดฟิล์มหรือว่าเป็น privacy glass นะครับ อ่ากระจกเป็น privacy glass นะครับกรองแสงให้นะครับ อันนี้ก็ถือว่า ดีทีเดียวนะนะครับ ด้านหลังนะผู้โดยสารด้านหลังนะครับ ด้านหลังมีอะไรบ้างตรงนี้เป็นช่องเก็บของนะครับ มี ยู เอส บี A ยู เอส บี ซี อยู่นิดนึงนะครับ ที่เท้าแขนตรงกลางเป็นยังไงบ้าง วางออกมาแล้วก็มีที่วางแก้วนะครับ สิ่งที่เล็กๆน้อยๆนะ มันอาจจะลำบากสำหรับผู้ขับขี่นิดนึงนะครับ ก็คือช่องเสียบ ยู เอส บี นะเขาไม่ได้ย้ายกลับมาให้ นะเดิมเนี่ยคือพวงมาลัยซ้ายเนี่ย ตำแหน่งมันอยู่ตรงนี้ ยู เอส บี ซี ยู เอส บี เอ ตรงนี้ที่ซิงก์กับมือถือแล้วตรงนี้ก็ที่วางของอีกช่องหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในคร่าวๆเนี่ยอย่างที่ผมบอกอ่ะตัวนี้มีไฟโชว์ขึ้นมานะครับเป็น ambient light นะแล้วก็รถต่างๆ ก็เดี๋ยวยังไงแล้วไปพูดถึง feeling ในการขับกันอีกทีนึงนะครับ ช่วงนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนครับ
ตอนนี้เราอยู่ในตัว Jaecoo นะครับ เดี๋ยวเราจะไปลองในโหมดออฟโรดก็ขับกันคนละสองรอบ รอบแรกก็จะมี instructor นั่งไปด้วยนะครับ อยู่ข้างๆผมนะครับ ก็คอยจะสอนว่าใช้โหมดอะไรบ้างนะครับ อ่า นี่เข้าไปเป็น โหมดโคลนก่อนนะครับ mud mode นะครับ muddy นะเขาเรียก muddy นะของ Jaecoo ก็จริงๆก็คือปล่อยไหลไปได้ นะครับ แล้วก็ถ้าไม่ ทะลึ่งอะไรมากนะ ไม่ต้องเปิดลายใหม่ นะครับ เนี่ย ผมก็ปล่อยเป็นแบบ idle ไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ยก็เติมคันเร่งนิดนึง
อ่าถ้าติดก็เริ่มเติมคันเร่งเบา
นะครับ อ่า
ๆอ่านะครับง่ายได้
ผ่านมาได้แบบง่ายๆนะครับ
โอเคเดี๋ยวจอด
เบรกก่อนนะครับ ไป ปึ๊บโอเคครับผม
โอเค อ่าตอนนี้เราจะเปลี่ยนเป็น bumpy นะครับ เพราะเราจะดันรถขึ้นเนินนะครับผม
อืมก็กดโหมดหน้าจอนะครับ แล้วก็จะรอกราฟิกแป๊บหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวหน้าจอมันก็จะโชว์ขึ้นว่าระบบพร้อมแล้ว เราก็สามารถที่จะไปได้
โอเค เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งให้คันข้างหน้าผ่านอ่าโอเคสำหรับ
อ่าข้างหน้าไปก่อน
bumpy นะครับ จะปรับเปลี่ยนเรื่องคันเร่งด้วยทำให้เราเดินคันเร่งอ่ะดันขึ้นดันดันรถขึ้นเนินได้ง่ายขึ้นนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับผม
ครับผม ก็เนินชันประมาณสามสิบองศานะ พอมันจะเริ่มติดแล้วก็เติมคันเร่งไปทีละนิดทีละนิดนะครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องกดคันเร่งลึกนะครับอ่านี่ก็เติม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  นะ เออก็ไต่ได้เรื่อยๆนะครับ อืม
โอเค เดี๋ยวจอดสักครู่อ่ะไปอีกนิดนึงให้ให้หน้าเริ่มทิ่มลงแล้วก็จอดสักครู่นะครับ
อ่า
โอเคจอดอ่า
อ่า ปุ๊บอ่า
เดี๋ยวผมจะให้ดูอีกอันนึงในการช่วยลงนะครับ ก็คือเปิด Steep Slow นะครับ
อ๋อ
เราจะเห็นไฟเขียวเป็นรูปรถชี้ลงอ่า
ครับผม อ่า เอช ดีซี
เมื่อมันทำงาน
ครับครับผม
ก็มันไฟมันจะกระพริบ เงื่อนไขก็คือ ถ้ามีน้ำหนักเบรกก็คือคนขับปล่อยเบรกหมดได้เลย
ก็คือยกเท้าทั้งคันเร่งทั้งเบรกได้หมดเลย
อ่า ใช่
มันก็จะจัดการให้หมด
ใช่อ่าโอเค งั้นลองดูครับ
โอเคไปผมปล่อย เบรกปุ๊บอ่านี่รถมันเบรกที่เองนะครับ มันชะลอมันดึงของมันเอง นะแล้วก็มีเสียงเตือนระบบ นะครับ ผมก็ยกเท้าออกจากคันเร่งเลย แล้วก็ไม่ได้แตะเบรกนะ
อ่าโอเคจอดสักครู่หนึ่งครับตอนนี้เราจะใช้
ได้ครับ
slippery ครับ เพราะว่าทางข้างหน้าจะลื่นที่สุดเลย
ครับผม
อ่า ซึ่งถ้าดูกราฟิกนะครับ
แล้วก็
เราจะเห็นเป็นหิมะเนาะ
ครับผม
ก็จะเป็นพวกพื้นที่ลื่นมากๆเลยเป็น extreme เลยครับอ่าโอเคครับ ไปต่อกันได้เลยครับ
ได้ นะ อ่า ก็มีไพลอนบอก เออก็ไปแบบง่ายๆเลยนะ
อ่า
ผมแทบยังไม่เติมคันเร่งเลยนะครับเนี่ย
อ่า ตรงนี้จอดแป๊บหนึ่ง
เป็นเนินสลับนะครับ
อ่า จะเป็นเนินใช่ไหมครับ อย่างที่บอกครับ ที่เป็นเนินก็ใช้เป็น bumpy นะครับ เพื่อช่วย
มีแรงตีนไต่
ให้ใช่ แล้วก็เดินคันเร่งได้ง่ายขึ้น
อืม
โอเคครับ
อ่าพร้อมครับขึ้น ready แล้วเราก็ไป
บางจังหวะเราก็จะจะสังเกตว่ามันจะมีบางล้อที่มันลอยอยู่เวลาขึ้นเนินสลับ ซึ่ง traction ก็จะกระจายให้เหมาะสมนะครับ ไปยังล้อที่มันเกาะอยู่
อันนี้เนินเอียง
อันนี้จะเป็นเนินเอียงซ้ายนะครับผมขึ้นไปได้เลยครับ สามารถใส่ไต่ได้สุดขอบต้นไม้ขวาเลยนะครับ
อ่า
อ่าช้าๆอ่าตรงไปนะโอเค แล้วก็เบี่ยงซ้ายครับ
อืม
ออกซ้าย อันนี้เราจะเปลี่ยนเป็น muddy อีกรอบนะครับ เป็นโหมดโคลนนะครับ
อ่าก็เวลาเปลี่ยนโหมดต้องจอดรถให้นิ่งก่อนนะครับ
อีกรอบ
เราเปลี่ยนเลยไม่ได้ใช่ไหมครับ
จริงๆเปลี่ยนเลยได้ครับแต่มันละสายตามาจากข้างหน้าก็ควรจอดดีกว่า
ไม่ได้ อ่าก็ ready ปุ๊บไป
ตรงไปได้เลย ขวา แล้วก็ซ้ายอ่า
นี่คือยางติดรถนะครับผมต้องบอกท่านผู้ชมก่อนนะไม่ได้มีการเปลี่ยนยางอะไรนะใช้ยางปกติเลย นะครับ อึ๊บ อืม นะ
ตรงนี้สังเกตจะให้ดูมุม approach ครับ เราปักหัวลงแต่ว่าไม่มีเสียงขูดเลยครับเมื่อกี้
อืม มุมด้านหน้าอยู่ยี่สิบแปดองศานะด้านหลังมุมอยู่ประมาณสามสิบ สามสิบห้า สามสิบสอง สามสิบห้า สามสิบสองนะครับ เออไปทางขวานะครับ
โอเค เดี๋ยวเราจะมาลุยน้ำกันนะครับผม
อันนี้เขาเคลมไว้ว่าลุยน้ำได้หกสิบเซนนะครับ
โอเค เดี๋ยวเรา ก็จะเปลี่ยนเป็นโหมด slippery ก่อนเพื่อความ safety เพราะเราไม่รู้ว่าใต้น้ำมันลื่นแค่ไหนนะครับผมอ่า
ครับผม
โอเค
ไป
ลุยได้เลย อ่า ช้าๆนะครับ แตะเบรกไว้ แตะเบรกไว้
ผมอยากน้ำกระจายปั๊บโธ่ เดี๋ยวรอรอบหน้าเดี๋ยวรอรอบหน้าอยากได้ภาพสวยๆนะฮะเมื่อวานเห็นเขามาขับกันแล้ว เซ็นเซอร์ก็ร้องนะครับ
เจอใบไม้ที่ลอยอยู่ครับไม่ต้องตกใจ สังเกตอีกอย่างหนึ่งเราไม่จำเป็นต้องปิดแอร์เลยครับเพราะว่ามันไม่ใช่เครื่อง
ครับผม
combustion เนาะมันเป็นไฟฟ้านี่คือข้อดีของรถ
ชายประตู
อี วี
น้ำอยู่ชายประตู
นี่ผมก็ไม่ได้เติมคันเร่งนะรถไหลเองนะผมบอกก่อน
อ่าเป็น walking speed เลย
walking speed นะครับ อ่า ทีนี้นะครับสิ่งที่ผม ดีใจมากๆเลยนะต้องบอกงี้แล้วก็แปลกประหลาดใจรถสไตล์นี้นะโดยปกติแล้วเวลาลุยออฟโรดลุยโคลนหรือว่าเจอเปื้อนๆนะครับคุณจะสังเกตว่า กาบบันไดเวลาคุณก้าวขึ้นก้าวลงนะขาด้านหลังเนี่ยตรงหลังน่องเนี่ยช่วงเนี้ยเนี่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 ยมันจะเปื้อนแต่คันนี้นะครับคุณดูเขาเก็บงานกริบเลยเพิ่งลุยมาจากโคลนบัดมานะลุยโคลนลุยน้ำมาแล้วไม่ใช่เฉพาะด้านหลังนะครับด้านหน้าก็เป็นเหมือนกันนะ กริบเลยนะครับก็เรียกได้ว่าการดีไซน์การออกแบบอะไรต่างๆตรงนี้เนี่ยถือว่าโอเคมากเลยนะลงมาขาคุณไม่เปื้อนนะครับชายกางเกงคุณไม่เปื้อนเลยนะเราดูนะลุยกันมาแบบนี้นะแล้วทางโคลนที่เราให้เห็นกันในคลิปนะครับนี่ดูดูนะครับก็ถือว่าโอเคเลยนะเดี๋ยวผมจะขึ้นไปลองกันอีกหนึ่ง step นะครับคราวนี้จะลองกันในโหมดที่เป็น auto โหมดนะครับ all mode เลยก็เดี๋ยวลองดูว่าเป็นยังไงครับตามมาเลยครับ เบาะเขามี Welcome Seat ให้ด้วยนะก็กลับมาถึงพอเดินขึ้นรถปุ๊บเขาก็จะปรับมาให้ตอนนี้ผมตั้งเป็นโหมด All Road นะครับซึ่งเป็นโหมด Auto ทุกอย่างเดี๋ยวคราวนี้จะไปลองกันอีกหนึ่งรอบนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับก็จะไม่เปลี่ยนโหมดอะไรเลยคือขับลุยกันอย่างเดียวนะครับว่า ความแตกต่างของเขาจะเป็นยังไงบ้างก็อย่างที่บอกไปนะครับคันนี้ยังเป็นยางติดรถมานะครับไม่ได้ยางแบบออฟโรดถ้าเกิดคุณอยากจะไปลุยจริงๆนะผมบอกเลยว่าเปลี่ยนยางปุ๊บเนี่ยงานดีทีเดียวนะครับแล้วก็การคุมรถอะไรต่างๆเนี่ย มันง่ายมากนะครับโหมดก็คุณแค่เลือกโหมดมาคุณอยากจะสนุกอะไรคุณก็เติมคันเร่งเล่นๆไปได้หมดเลยนะครับ ก็ไม่น่าเชื่อนะยางติดรถจะลุยได้ขนาดนี้ นะครับแล้วก็ตัว ground clearance นะครับของตัวรถก็ถือว่าอยู่ในระดับที่เขาดีไซน์มาที่เราสามารถลุยออฟโรดได้เพราะตรงนี้เนี่ยมันคือสนาม test ออฟโรดนะครับแล้วก็สมัยก่อนคือพูดง่ายๆว่าเอารถกระบะมาลองกันนะครับแต่คราวนี้มันเป็นแบบ รถทรงกล่องอ่ะใครจะไปคิดแบบรถเก๋งรถเก๋งยกสูงนิดนึงแต่ว่ามันมีดีไซน์มีรายละเอียดเนี่ย พอมันเริ่มเริ่มติดเราก็เติมคันเร่งขึ้นไป นะครับอันนี้ นะผมขับแบบยาวๆเลยนะ อ่าแล้วก็เดี๋ยวทางลงทางลงผมก็ไม่กด Hill Descent Control แล้วผมปล่อยของผมเองนะครับอ่ามันก็จะเร็วเร็ววูบนิดนึงนะครับก็ไปกันได้เรื่อยๆนะอ่าเนี่ยลองดูนะครับลุยทางโคลนอะไรอย่างนี้ นะ มันก็จะไปตามร่องมันก็ดิ้นได้ปีนป่ายได้นะครับ อยู่ที่คุณคุมพวงมาลัยนะ พวงมาลัยการขับออฟโรดผมย้ำบ่อยๆนะ อย่าเอานิ้วไปล็อกในตัววงพวงมาลัยนะ เพราะเวลาพวงมาลัยมันตีเจอถนนลื่นๆเนี่ย เรียบร้อยนะ เดี๋ยวนิ้วแตกนะครับ แล้วก็พอเนินสลับปุ๊บเราก็อาจจะช้าๆนิดนึงนะครับ เมื่อกี้พอตอนไปนองนั่งด้านหลังเนี่ยก็ถือว่าโอเคนะ คันเล็กๆนะครับ แต่ว่า legroom headroom แล้วก็นั่งสบายทีเดียวนะ อันนี้ผมปล่อย walking speed นะครับ แล้วผมก็ดึงพวงมาลัยอย่างเดียวนะครับ คุมทิศทางนะครับ อ่า ผมก็อาจจะไปเร็วนิดนึงนะ อยากสนุกนะครับ สมัยก่อนเขาเล่นกันนี่ คือเขาเอาตะกร้า แล้วก็วางไข่ไว้สองใบ สามใบนะ ใครขับไม่ให้ไข่แตกคนนั้นชนะ คือเน้นในเรื่องของการใช้ทักษะอะไรต่างๆนะครับ มันก็จะมีทริคเล็กๆน้อยๆนะ สมัยก่อนทำด้วยกันนะคุณวิทิต เอาไข่วางไว้ในตะกร้า ฝากระโปรงหน้ารถนะครับ เดี๋ยวนี้ไม่รู้ยังเล่นกันอยู่หรือเปล่านะ
เพราะ
ก็
การขับออฟโรดไม่ใช่ไปให้เร็วใช่ไหมไปให้ smooth แล้วให้ถึงออกจากป่าได้นะ
ใช่ใช่ ใช่เขาเน้นเน้นให้จบ
บางทีเร็ว เออบางทีเร็วมันไม่จบไง
เนี่ย ตรงเนี้ยเละๆ ถ้าอยาก drift หน่อยนะ คนก็เบิ้ลคันเร่งเยอะๆเยอะๆเยอะๆแล้วตรงนี้ไม่ต้องห่วงด้วย
อ่า
นะ เนี่ยเห็นนะ มันแถเข้า
ยางครับ
เออ
ยางอันนี้ยางเลยนะเพราะมันอย่างว่าเลยนะยางอย่างเงี้ยมันเขาให้กล้าให้เรากล้าลุยก็ถือว่าโอเคแล้ว
เนี่ยดูนะ แต่ว่าเขามีทีม service อย่าง อย่างที่คุณวิทิตบอกนะ ปกติเวลาเข้าป่าพวกเนี้ยไม่ควรไปคนเดียว เพราะเวลาติดมันจะไม่มีคนช่วย มันต้องรอรถผ่านมา นะ อันนี้ โอ้โห นะ ก็สบายๆนะ เลี้ยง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 นะครับ เดี๋ยวลุยน้ำดูนะ ผมก็ห้าวหน่อยแล้วกันนะปึ๊บอยากได้ feel ก็รถก็ปิ่มปิ่มขอบนะครับ น้ำปิ่มปิ่มขอบรถเลยชายประตูเลยนะครับ เบาหน่อยปึ๊บอ่านะน้ำกระจายได้นะนี่ลุยกล้องสั่นหน่อยนะ มันก็มาได้นะ
อ่า
ล้างรถให้เขาหน่อย ก็เป็นจบออฟโรดนะ ก็คือถ้าคุณอยากสนุกนะครับ อยากขับแบบมันๆอะไรอย่างนี้ ก็มาแบบนี้ได้นะครับ ไปได้หมดก็เลือกโหมดได้ โหมดในการขับขี่เขามีถึงเก้าแบบนะครับ โหมดขับขี่เขามีถึงเก้าแบบ เราก็สามารถเลือกได้ตามโหมดที่เราต้องการ เดี๋ยวผมจะไป on-road กันนะครับ on-road กันแป๊บหนึ่ง แล้วเดี๋ยวมาคุยกันต่อครับกับตัว Omoda แล้วก็ตัวเจคู่นะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันครับ